เสียงอ่าน status จากเพจ Dungtrin วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกสี่ เนื้อหา เสียใจที่เป็นฝ่ายถูกกระทำหรือเสียใจเพราะสำนึกผิด ที่เป็นฝ่ายกระทำเขาอย่างไร้สติ หากเกิดขึ้นเฉพาะหน้าให้มีเรื่องราวค้างคาอยู่ในใจชัดเจน ก็ไม่ต้องเค้นนึกว่าต้นเหตุของความเสียใจมาจากไหน คุณจะวนเวียนคิดถึงบุคคลอันเป็นต้นตอความเสียใจ อาจหาทางแก้ไขเอากับเขาให้หายเสียใจด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง หรืออาจปล่อยคาราคาซังให้มันติดใจไปจนตายอย่างนั้นแหละ ยอมอมความเสียใจติดตัวข้ามชาติดีกว่ายอมลดทิฐิมานะ ให้เสียฟอร์มแม้สักนาทีหนึ่ง แต่หากเสียใจได้บ่อยๆ เสียใจได้วันละหลายๆครั้ง ขี้หมูราขี้หมาแห้ง เก็บมาเสียใจได้ไม่อั้น ในที่สุดคุณจะลืมว่าเสียใจกับอะไรหรือใครบ้าง เพราะจิตพอกพูนหนาเตอะด้วยขี้หมูราขี้หมาเหม็นหึ่ง ท้อแท้มืออ่อนเท้าอ่อนเลือกไม่ได้ไม่รู้จะทำอย่างไร ให้หายคาราคาซัง ความเป็นคนเสียใจง่ายเมื่อบ่อยเกิน จนความจำเลอะเลือนสับสนปนเป ผลคือเกิดการฝังปมความรู้สึก รู้แค่ว่าเสียใจ แต่ไม่รู้ว่าทำไมต้องเสียใจ ทำท่าไหนจะพ้นจากความเสียใจ กลายเป็นความเชื่อว่าต้องเสียใจไปอย่างนั้นแหละ ในที่สุดจะอยากตายไปพ้นๆ ไปให้พ้นจากความรู้สึกว่าต้องเสียใจนั้น ซึ่งความอยากตายดังกล่าวอาจมาในรูปของการอยากฆ่าตัวตาย หรืออาจมาในรูปของการแอบแช่งให้โลกแตกเร็วๆ เพราะใจไม่ถึงพอจะลงมือจัดการเอง อันที่จริง ผู้ที่เศร้าโศกอยู่ตลอดเวลาได้ชื่อว่าเห็นความจริงส่วนหนึ่งคือชีวิตเป็นทุกข์ ไม่ว่าจะเกิดจากไหนใครบันดาล อย่างไรชีวิตก็ถูกร้อยรัดอยู่ด้วยโซ่ตรวนอันน่าเสียใจ แบบเดียวกับนักโทษคดีอุกฉกรรจ์ที่หลงลืมไปแล้ว ตนทำผิดทำพลาดอะไรมา ความผิดที่หนักหนาสาหัสที่สุดในสังสารวัฏไม่ใช่ไปฆ่าใครตาย ไม่ใช่ไปขโมยอะไรมา ไม่ใช่ไปลักกินลูกเมียใคร ไม่ใช่ไปมุสาคำโต ไม่ใช่ไปเมาหัวราน้ำ แต่เป็นการไม่ยอมรับยอมรู้ว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่เหมือนเดิมไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ตัวเดิมไปเรื่อย เพราะไม่ใช่ตัวใคร มาแต่ไหนแต่ไร ผุดเกิดตามเหตุปัจจัยดับหายกลายเป็นอื่น ตามความสิ้นไปของเหตุปัจจัยหนึ่งๆ เมื่อมองความเสียใจว่าจะเหนียวแน่นแค่ไหน เกาะกุมจิตใจไว้ไหนเตอะเพียงใด เป็นเพียงสิ่งผุด เกิดเป็นขณะขณะและชั่วขณะลมหายใจหนึ่ง เข้มข้นขึ้นหรือเบาบางลงอยู่เรื่อยๆ จิตจะเริ่มฉลาดขึ้นวันต่อวัน เห็นว่านั่นเป็นเพียงภาวะ หนึ่ง ที่กระทำต่อใจในช่วงเวลาหนึ่ง ไม่ใช่คุกมืดที่มืดแบบคงเส้นคงวา ยิ่งถ้าได้หัดทำสมาธิแบบพุทธ เห็นแต่ละลมหายใจว่า พาสุขพาทุกข์มากระทบใจต่างกัน ในที่สุดคุณจะหยุดเสียใจแบบไม่รู้อิโหนอิเหน่ ทุกครั้งที่เสียใจจะรู้ว่าเกิดจากการปล่อยใจ ไม่สังเกตว่าลมหายใจปัจจุบันกำลังพาสุขหรือพาทุกข์มาเยือน ต่อเมื่อตั้งหลักได้ทุกครั้งที่เสียใจ สังเกตออกมา คืออาการสติหลุดชนิดหนึ่ง ใจคุณจะว่างจากความเสียใจหันมามีแก่ใจสังเกตการทางจิต ดูว่าลมหายใจไหนสติหลุด ดูว่าลมหายใจไหนสติมา นั่นแหละทางแห่งการหลุดพ้นจากความเสียใจก่อนตาย โปรดติดตามเพจ Dungtrin ในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณครับ